ฟัน แหมถ่ายรูปเลยยิ้มยิ้มใส่ใส่
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
โทรศัพท์ สวัสดีค่ะสวย
เด็กหญิงอะไร
ลาปูลาปูลาปูปู
<laughs> เด็กหญิงอะไรก่อน
ลา อันนี้ลาปูปูเจ้
<laughs>
แกะลาปูปู อันแกะลาปูปู อันแกะลาปูปู
ชื่ออะไรชื่อน้องอะไรคะ
ดูนูลาปูปู
<laughs> เออกินอะไรคะ กินขนมอะไรคะ
น้ำผึ้ง
อร่อยไหม
น้ำผึ้ง
อร่อยไหมคะ
อร่อย
หวานไหม
หวาน
ใครกิน
เหนือ
หนูชื่อ
ลิ้น
น้องอะไร
น้องอาเพง
น้องอาเพง เด็กหญิงอะไร
พิมพิษ ดูตาปาอินดาลา
<laughs>
ๆลุงแบบ